สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติหน้าที่นะผู้ไม่รู้ไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตนก็เรียกว่าไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะ ที่ชวนคุยกันเช่นนี้นะครับเป็นเพราะว่าเห็นผู้คนยุคสมัยนี้นะโดยเฉพาะชาวบ้านฆราวาสเนี่ยห่างเหินนะจากศีลธรรม หลายคนก็มีความเชื่อในทางวิทยาศาสตร์นะในทางวิศวกรรมศาสตร์ในทางเทคโนโลยี อย่างมากนะจนเรียกว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคของ เอ่อการมีที่พึ่งเป็นวิทยาศาสตร์นะเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีไปนะเพราะเชื่อนะในสิ่งที่ตัวเองพิสูจน์ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า แต่ว่าไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับ วันนี้จึงมาชวนคุยกันนะว่าด้วยความที่เชื่อ นะยังไม่ถูกต้องหรือยังไม่พยายามค้นหาความจริงนะที่ถูกต้องเนี่ย ก็จะนำซึ่งปัญหามานะในเรื่องของ เอ่อความเข้าใจผิดเกี่ยวกับธรรมะนะของการปฏิบัติธรรมะนะเพราะที่แท้จริงแล้วเนี่ยการปฏิบัติธรรมะเนี่ยใกล้ตัวใกล้ชีวิตประจำวันเรามากนะเพราะการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติหน้าที่ ผู้ที่ไม่รู้ไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตนก็เรียกว่าไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมะ เช่นเดียวกันนะครับนะผู้ที่ออกบวชนะปลงผมโกนคิ้ว นะออกบวชนะสวมผ้ากาสาวพัสนะ หลายบุคคลหลายท่านเนี่ยนะก็ออกบวชนะแต่ไม่ทราบว่าประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยได้มรรคได้ผล ได้บรรลุธรรมนะถึงขั้นใดแล้วหรือยังนะแล้วหรือไม่นะหรือว่ามัวแต่ออกบวชนะมัวแต่เรียนนะครับและไม่ได้ปฏิบัตินะมัวแต่ท่องจำนะมัวแต่สอนบุคคลอื่นนะแต่ยังไม่ได้สอนตัวเองนะให้ได้บรรลุมรรคผล ยังไม่ได้ถึงนิพพาน ซึ่งจะมาชวนคุยกันนะในคลิปนี้ เพื่อจะนะเป็นการพูดในมุมมองนะครับอย่างทั่วถึงนะถึงคำสอนพระพุทธเจ้านะว่า คำสอนพระพุทธเจ้านะครับทุก เพศนะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านฆราวาสนะไม่ว่าจะเป็นชายหญิง นะไม่ว่าจะเป็นนักบวช สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้นะครับแล้วก็ บทบาทหน้าที่ของชาวบ้านฆราวาสนะบทบาทหน้าที่ของนักบวช ก็มีส่วนที่เหมือนและส่วนที่แตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นต้องประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง นะทั้งส่วนที่เหมือนกันและส่วนที่แตกต่างกันนะธรรมะก็จะเป็นของจริงของแท้นะแล้วก็ไม่สับสนนะทำให้ผู้คนสับสน แล้วมองเป็นเรื่องที่มันแยกเป็นขั้วนะมันแยกเป็นข้างมากเกินไปนะเช่นชาวบ้านฆราวาสก็คิดว่าเรื่องศีลธรรมนะเป็นเรื่องของคนที่อยู่ในวัด นะส่วนคนที่อยู่ในวัดก็คิดว่านะเรื่องของเอ่อการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับนะก็ควรจะมานะปฏิบัตินะเมื่อออกบวชอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเลยทำให้ ศาสนาเนี่ยนะครับไม่สามารถเผยแผ่นะไปได้กว้างไกลนะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านฆราวาสนะหรือว่าเป็นนักบวช ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดชนชั้นใด ถ้ามีจิต ล้วนก็ตกอยู่ภายใต้นะครับห่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นห่วงโซ่แห่งสังสารวัฏ ก็คือห่วงโซ่ของการทำงานของจิตนั่นเองงั้นบุคคลใดมีจิต นะไม่ว่าจะเป็นใครล่ะครับนะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะนักบวชฆราวาสนะหรือว่าเป็นชายเป็นหญิง นะหรือว่าชนชั้นไหนต่างก็มีความทุกข์ได้ นะถ้าเข้าใจว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรในห่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาท เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมานะเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบเข้ากับอารมณ์ต่างๆจิตนะซึ่งไปรู้อารมณ์ต่างๆนะเกิด ความรู้สึกนะเกิดเป็นความยึดมั่นนะตัณหาอุปทานนะเกิดเป็นความทุกข์นะความทรมานทั้งหลาย นะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าบุคคลใดๆอ่ะ นะถ้ามีจิตนะแม้แต่ไม่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยเป็นเทพเทวดานะก็มีความทุกข์ได้นะถ้าตกอยู่ในห่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาทนะ เพราะนั้นสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านฆราวาสหรือนักบวชนะไม่ว่าเป็นชนชั้นใดเนี่ย ก็คือ การทำไงให้ทุเลาทุกข์ นะทำให้ทุกข์ลดน้อยลง นะทำยังไงจะย่นย่อนะครับไอ ไอการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏก็คือเดินตามวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการเหมือนกันนั่นเอง นะแล้วไม่ว่าจะเป็นเพศไหนชาวบ้านฆราวาสนักบวช ก็สามารถบรรลุธรรม ละกิเลสสังโยชน์ได้เหมือนกันไม่เกี่ยวข้องกับเครื่องแบบ ไม่เกี่ยวข้องกับเพศชายเพศหญิง นะนี่คือสัจธรรมความจริง ที่พระเจ้าตรัสรู้มาประกาศสอนไว้ พระองค์จึงประกาศสอนว่ามีเพียงศาสนานี้เท่านั้น ที่มีเรื่องของ มรรคผลนิพพานมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง มีเพียงศาสนานี้เท่านั้นนะที่มีอริยมรรคมีองค์แปดประการแล้วก็มีอริยชนสี่ ประเภท นับตั้งแต่พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ นี่คือสิ่งพระเจ้านะครับได้แสดงไว้ นะเพราะฉะนั้นนี่คือความจริงนะที่ทุกท่านควรทราบนะและไม่ควรจะแบ่งแยกว่าเป็น เพศนักบวชนะฆราวาสนะหรือว่าเป็นชายเป็นหญิงหรือว่าเป็นชนชั้นใดๆ เพราะว่าทุกบุคคลที่มีจิต นะจิตท่านถ้าถูกขัดเกลาถูกอบรมนะ ทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดประการศีลสมาธิปัญญาก็มีสิทธิ์ นะที่จะสามารถบรรลุธรรมนะที่จะได้มรรคผลนิพพานได้เหมือนกัน ไม่ได้แบ่งเพศ ไม่ได้แบ่งชาวบ้านฆราวาสหรือนักบวช นี่คือความเหมือนกันนะครับ ส่วนความแตกต่างกันก็คือตามสมมุติ ชาวบ้านฆราวาสนะชายหญิง ก็คือต้องไปประกอบสัมมาชีวะไปประกอบอาชีพอยู่ ในเรือนนะอยู่ในบ้านเรือน นะอยู่ในครอบครัวมีคู่ครองนะก็เรียกว่าชาวบ้านฆราวาส ส่วนนักบวชก็คือออกเรือนนะออกไปประพฤติปฏิบัติธรรมนะด้วยเป้าหมายก็คือ ประพฤติตามพระธรรมวินัยคำสอนพุทธเจ้านะเพื่อแสวงหามรรคผลนิพพาน เป็นเป้าหมายสำคัญเพื่อความหลุดพ้น หลุดพ้นจากสังสารวัฏ เห็นไหมครับงั้นความต่างอันนี้คือเครื่องแบบเพราะฉะนั้นชาวบ้านฆราวาสท่านจะใส่เสื้อสีอะไร นะท่านจะประกอบอาชีพอะไรที่สุจริตก็โอเคได้หมด ส่วนนักบวชที่ออกบวชใช่ไหมก็แสดงที่เครื่องแต่งกายนุ่งผ้ากาสาวพัสตร์ ปลงผมโกนคิ้วนะประกาศตนเองว่าเป็นผู้สละเรือน ผู้แสวงหาโมกขธรรมความหลุดพ้นเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นจึงมีความแตกต่างกัน นะเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นนักบวชจึงมีพระธรรมวินัยกำกับ จะไปใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านฆราวาสไม่ได้ จะไปมีคู่ครองเหมือนชาวบ้านฆราวาสไม่ได้ จะไปประกอบอาชีพเหมือนชาวบ้านไม่ได้ ต้องอาศัยการบิณฑบาตเป็นวัดเป็นประจำ นะสำคัญคือมุ่งความหลุดพ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแบบนี้นี่ก็คือนักบวชคือเส้นทางที่พระพุทธเจ้า นะครับให้เป็นเส้นทางตรงที่สุด และลัดตรงที่สุดนะสู่มรรคผลนิพพาน อันนั้นเกิดใครไปบวชแล้วยังเที่ยวเที่ยวเล่นๆเหมือนชาวบ้านฆราวาสนะอันนี้อันตราย นะมันแม้แต่นักบวชเนี่ยบรรลุธรรมนะเป็นเป็นเพียงแค่อริย ชนขั้นต้นเป็นพระโสดาบัน นะซึ่งยังไม่สิ้นราคะไม่สิ้นโทสะนะหรือเป็นพระสกทาคามี นะที่ยังมีราคะโทสะแต่เบาบางกว่าพระโสดาบัน ก็เรียกว่า เท่าที่ดูนะฮะก็ยังไม่ค่อยเหมาะสมไม่เหมาะควรเท่าไหร่ ผู้ที่ออกบวชเนี่ย ขั้นต่ำควรจะเป็นพระอนาคามี ถ้าแปลตรงๆก็คือผู้ออกเรือนนั่นเองก็ตรงกับเครื่องแบบที่ใส่ นั่นแหละครับคือหน้าที่ของนักบวช นักบวชก็คือบวชไปเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อความหลุดพ้น นะไม่ใช่ไปบวชเล่นๆนะบวชแล้วใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านฆราวาสนะมุ่งแสวงหาทรัพย์มุ่งแสวงหาสิ่งของต่างๆลาภสักการะแต่ในทางตรงกันข้ามชาวบ้านฆราวาสถ้าไม่มุ่งแสวงหาทรัพย์ไม่ขยันหาทรัพย์ไม่บริหารจัดการทรัพย์นะครับ ก็ผิดนะเพราะชาวบ้านฆราวาสไม่ได้มีวิถีชีวิตเหมือนนักบวช ท่านต้องไปประกอบสัมมาชีวะท่านต้องไปเรียนหนังสือ ท่านต้องไปประกอบ บริหารจัดการทรัพย์สินของท่านต้องดูแลตนเองและครอบครัวนั่นคือหน้าที่ของชาวบ้านฆราวาส มันถ้าเกิดชาวบ้านฆราวาสเนี่ยได้บรรลุธรรมนะเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีถือว่าดี ดีกว่าปุถุชนทั่วไปนะที่อยู่ใน ฐานะชาวบ้านฆราวาสแต่ถ้าเป็นนักบวช นะถ้าได้บรรลุธรรมเพียงแค่เป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีถือว่ายังน้อยนะฮะ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ ขั้นต่ำควรจะได้เป็นพระอนาคามี และเป็นพระอรหันต์นี่แหละครับ จะทำตามที่พระเจ้าสอนนะนั่นคือสูงสุดนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ